สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับนาย KITTITHUT TUKET วันนี้ผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการแปลงเลขฐานต่างๆไปเป็นเลขฐาน 10 นะครับ มาเรียนรู้กันเลยนะครับ ก็จะ ยกกำลังกับตัวที่เราจะหานะครับ ผมจะไล่จากหน้าไปหลังนะครับ ก็คือ1คูณฐาน 2 ยกกำลัง 7 นะครับ ก็คือมีทั้งหมด 7 ตัวนะครับ เราจะไล่ตั้งแต่ ตัวแรกนะครับ จนถึงตัวหน้านะครับ ก็คือ 0 1 2 3 4 5 ถ้าเรานับ ตัวนี้เป็นเลขอะไร แล้วก็ยกกำลัง แล้วก็จะมาคูณแล้วก็ยกกำลังตัวนั้นนะครับ ก็เช่น1คูณ2ยกกำลัง 7บวกกับ1คูณฐาน 2ยกกำลัง 4นะครับ รู้ไหมครับว่าทำไมผมไม่เอาเลข 0 เลข 0 2ตัวนี้มาครับ เพราะว่าถ้าผมเอา1คูณเอา0คูณฐาน 2ยกกำลัง 5 หรือ 6คำตอบมันก็จะเท่ากับ0ครับ ผมเลยไม่หาค่านี้ผมก็จะข้ามไปเลยนะครับ แล้วผมก็จะ หาต่อนะครับก็คือ บวกนะครับ1คูณฐาน 2ยกกำลัง 2นะครับ ก็คือตัวนี้นี่เองครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือ1คูณ2ยกกำลัง 1นะครับ เท่ากับ1คูณ2ยกกำลัง7จะเท่ากับ128นะครับ บวกกับ1คูณ2ยกกำลัง4ก็จะเท่ากับ16นะครับ แล้วก็1คูณ2ยกกำลัง2จะเท่ากับ4นะครับ แล้วก็1คูณ2ยกกำลัง1จะเท่ากับ2นั่นเองครับ เราจะเอาตัวเลขแต่ละตัวเลขมาบวกกันนะครับ ก็จะได้กับ150นะครับ ก็คือตรงกันนะครับว่านี่ครับแปลงเลขฐาน2ไปเป็นเลขฐาน10ก็คือนี่ครับ150นี่คือการแปลงเลขฐาน2ไปเป็นเลขฐาน10นะครับ ครับผมต่อไปผมก็จะพามาแปลงฐาน8ไปเป็นเลขฐาน10นะครับ นี่คือที่ผมสอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็คือการแปลงเลขฐาน10ไปเป็นเลขฐานต่างๆนั่นคือผมเอาแปลงเลขฐาน10ไปเป็นเลขฐาน8นะครับ ก็จะได้คำตอบคือ226นะครับ แล้วผมก็จะมาแสดงการหาเลขฐานต่างๆไปเป็นเลขฐาน10ก็คือเลขฐาน8เป็นเลขฐาน10นะครับ ก็คือคล้ายกันเช็คคำตอบนะครับ ว่าตรงกันหรือไม่นะครับ ก็คือจะได้2 2 6นะครับ แล้วก็จะนับเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ0 1 2นะครับ นี่ครับก็คือตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ เราก็จะเอาไปคูณและยกกำลังนะครับนี่ครับก็คือเอา2ไปคูณฐานที่เราจะหาครับก็คือฐาน8ยกกำลัง2บวกกับ2คูณ8นะครับ ยกกำลัง1นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือ บวกกับ6คูณ8ยกกำลัง0นะครับ จะเท่ากับ2คูณ8ยกกำลัง2จะเท่ากับ128นะครับ บวกกับ2คูณ8ยกกำลัง1จะเท่ากับ16นะครับ แล้วก็6คูณ8ยกกำลัง0ครับ จะเท่ากับ6นั่นเองครับ แล้วเราก็จะนำ3ตัวนี้นะครับมาบวกกันนะครับ จะเท่ากับ128บวก16บวก6นะครับ จะเท่ากับ150นะครับนี่ครับคำตอบตรงกันนะครับ ก็คือถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราหาคำตอบตรงนี้เป็น151แสดงว่าเราจะหาค่าผิดนะครับ ครับผม ผมก็ต่อไปผมก็จะพามาแปลงเลขฐาน16นะครับ ไปเป็นเลขฐาน 10นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับไปเป็นเลขฐาน 10 150นะครับ นี่ครับ ก็คล้ายๆที่ผมสอนมานะครับ ตั้งแต่เลขฐาน2และเลขฐาน8นะครับ จะ ได้คล้ายกันนะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือ96นะครับ ก็คือเลขฐานของ16ตัวนี้นะครับ ก็คือเรานับเลยครับ0 1นะครับ วิธีทำเราก็ จะนำเลข2ตัวนี้นะครับ ไปคูณกับเลขฐาน ของที่เราจะหานะครับ ก็คือ 9 คูณ 16 ยกกำลัง 1นะครับ แล้วก็ บวกกับ 6 คูณ 16 ยกกำลัง 0นะครับ จะเท่ากับ9คูณ16 ยกกำลัง 1นะครับ จะเท่ากับ144นะครับ บวกกับ 6คูณ16 ยกกำลัง 0นะครับ จะเท่ากับ 6นั่นเองครับคำตอบก็คือ 150นะครับ เห็นไหมครับคำตอบจะตรงกันกับเลขฐาน 10นะครับ นี่คือการแปลงสรุปแล้วเลข การแปลงเลขกลับก็คือการเช็คคำตอบนั่นเองครับว่ามันตรงกันหรือไม่ และก็เราหาถูกหรือไม่นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ผมขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ